เมื่อหลายปีก่อน มีชายคนหนึ่งชื่อลุงจันทร์ ลุงจันทร์มีบ้านอยู่ติดป่าเล็กๆ ทุกเช้าลุงจะออกไปทำสวน เก็บผลไม้และตัดกิ่งไม้ในป่า ในป่ามีรังนกกระจิบตัวหนึ่งอยู่บนต้นไทรใหญ่ใกล้ๆบ้านลุง นกตัวนั้นมักจะส่งเสียงร้องจิบๆทุกเช้า เป็นเหมือนเสียงต้อนรับอรุณของป่า แต่ลุงจันทร์เป็นคนไม่ชอบนกเลย เขาคิดว่านกพวกนี้ทำให้บ้านสกปรก ขี้นกเลอะพื้นหน้าบ้าน เสียงร้องก็น่ารำคาญทำให้เขานอนไม่หลับยามเช้า วันหนึ่งขณะตัดกิ่งไม้ ลุงเงยหน้าขึ้นไปเห็นรังนกอยู่บนนั้น เขาเกิดความรำคาญขึ้นมา เลยใช้ไม้เขี่ยรังนกนั้นตกลงมา ทั้งลูกนกตัวเล็กๆ และไข่ก็แตกกระจาย เขาคิดในใจว่า แค่นกตัวเล็กๆ จะอะไรนักหนา รกหูรกตาไปหมด แล้วก็เดินจากไปอย่างไม่ใส่ใจ เหตุการณ์ต่อมา ไม่นานหลังจากนั้น ชีวิตของลุงจันทร์ก็เริ่มเปลี่ยนไป ผลไม้ในสวนเริ่มเหี่ยวเฉา แมลงศัตรูพืชเพิ่มขึ้น ยิ่งกว่านั้นทุกเช้า ลุงเริ่มได้ยินเสียงนกร้องเจี๊ยวเจี๊ยวดังขึ้นกว่าเดิม ทั้งที่ไม่มีรังนกแล้ว แปลกยิ่งกว่านั้น ลุงเริ่มฝันแปลกๆ ซ้ำๆทุกคืน ฝันว่านกตัวหนึ่งบินวนรอบตัวเขา ส่งเสียงร้องว่าเจ้าลบหลู่ชีวิตน้อยๆ เจ้าไม่เคยเห็นค่า เราทำลายบ้านเรา แล้วบ้านเจ้าจะสงบหรือ ลุงเริ่มนอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย สุขภาพทรุดโทรม ไปหาหมอ ก็ไม่พบโรคใดชัดเจน การตระหนักรู้ วันหนึ่ง ขณะที่ลุงนั่งเหม่อมองไปที่ต้นไทรเก่า เขาเริ่มฉุกคิดขึ้นมาว่า หรือว่าการที่เราทำร้ายชีวิตเล็กๆ โดยไม่รู้สึกผิด มันกำลังย้อนกลับมาหาเรา เขาจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง หยุดตัดต้นไม้เกินความจำเป็น ไม่ทำลายรังนกที่เห็น และเริ่มหมั่นใส่อาหารเมล็ดพืชไว้ที่ขอบหน้าต่าง ทุกเช้า เสียงนกร้องเจี๊ยวเจี๊ยวกลับมาดังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ลุงไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดอีกต่อไป กลับรู้สึกสงบและเข้าใจในธรรมชาติ สุขภาพของลุงก็ค่อยๆดีขึ้น สวนก็กลับมาให้ผลดีอีกครั้ง แมลงศัตรูพืชลดลง เพราะมีนกตัวน้อยๆ มาช่วยกิน บทสรุป ในโลกนี้ไม่มีชีวิตใดไร้ความหมาย กรรมไม่เคยลืมเส้นทางของมัน ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก ทุกการกระทำล้วนมีผลสะท้อนกลับมาเสมอ จงเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง เพราะเมื่อเรายื่นเมตตาออกไป โลกก็จะเมตตาเรากลับมา เข้าข้างเราไม่พรี